ลอตเตอรี่ไหมคะ ลอตเตอรี่ไหมคะ ช่วยอุดหนุนคนพิการตาบอดหน่อยค่ะ
อุดหนุนเขาสักหน่อยดีกว่าเขาจะได้เป็นตังค์ใช้ อ่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เฮ้ยนั่นมันคนขายล็อตเตอรี่ตาบอดนี่
ลอตเตอรี่ไหมคะ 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 เดินมาทั้งวัน ขายไม่ได้สักใบเลยเนี่ย โอ้ทำไงดีเนี่ย เฮ้ย คิดออกแล้ว เดี๋ยวเนี้ยคนไทยอ่ะ ชอบเห็นอกเห็นใจ เราก็ใช้จุดด้อยนี่แหละ มาขายของดีกว่า ดูต้นทางก่อน ลอตเตอรี่ไหมคะ ลอตเตอรี่ไหมคะ ช่วยอุดหนุนคนพิการตาบอดด้วยค่ะ ลอตเตอรี่ไหมคะ ลอตเตอรี่ไหมคะ ช่วยอุดหนุนคนพิการตาบอดหน่อยค่ะ ลอตเตอรี่ไหมคะ
เฮ้ยมีคนขายล็อตเตอรี่ด้วยอ่ะ เป็นผู้หญิงตาบอดด้วย อุดหนุนเขาสักหน่อยดีกว่าเขาจะได้เป็นตังค์ใช้
ลอตเตอรี่ไหมคะ
น้องๆเดี๋ยวก่อน อ่านก่อนซื้อสลากใบละ80 บาท ค่าบริการ20 บาทต่อใบ เท่ากับใบละ100อู้ใบละ100เลยเหรอ
ใช่ค่ะพี่เนี่ยหนูต้องเดินขายทั้งวัน บางวันหนูก็ขายได้ บางวันหนูก็ขายไม่ได้ ลำบากมากเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ พี่ซื้อลอตเตอรี่ของหนู80 บาท ถือว่าช่วยทำบุญอีก20นะคะ ได้ทำบุญร่วมกันค่ะพี่ เผื่อพี่อะโชคดีถูกรางวัลที่1นะคะ
งั้นเอา2ใบแล้วกัน
หยิบเลยค่ะพี่
หยิบเลยเหรอ นะ2ใบล่างเนี่ยง่ายดิ เฮีย2ใบนะ เท่าไหร่นะ200อ่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขายให้หมดไปไหมนะ
ค่ะ ขอให้รวยนะคะ
จ้า
จับจุดถูกเราก็รวยสิ รีบไปหาลูกค้าคนต่อไป ลอตเตอรี่ไหมคะ ลอตเตอรี่ไหมคะ ช่วยอุดหนุนคนพิการหน่อยค่ะ ลอตเตอรี่ไหมคะ ลอตเตอรี่ไหมคะ ขายดีนะเนี่ยวันนี้โอ้ นั่งรอลูกค้าดีกว่าเผื่อจะผ่านมาอีกสักรายสองราย เฮ้ยมีคนมา ลอตเตอรี่ไหมคะ ลอตเตอรี่ไหมคะช่วยอุดหนุนคนตาบอดหน่อยค่ะ ลอตเตอรี่ไหมคะ ลอตเตอรี่ไหมคะ ช่วยอุดหนุนคนตาบอดหน่อยค่ะ
อ่าลอตเตอรี่เหรอครับ
นี่ค่ะดูก่อนเลยค่ะพี่
เอ้าทำไมขายราคา100อะครับ
อ่านตามที่เขียนไว้เลยค่ะพี่
สลากใบละ80 บาท ค่าบริการ20 บาท อ๋อ อ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยซื้อแล้วกัน เห็นว่าเราตาบอดนั่นน่ะ พี่ซื้อ3 ใบนะน้อง นี่300นะ
ค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะพี่ขอบคุณมากค่ะ
อ่าเราอะเก็บตังค์ดีๆล่ะ ช่วงเนี้ยพวกโจรมิจฉาชีพมันเยอะ ระวังเขามาหลอกเอาตังค์นะ เก็บดีๆล่ะ งั้นพี่ไปก่อนนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ โหแค่ใส่แว่นตาดำแค่เนี้ยเชื่อเราด้วยโหได้ไปอีก300จะหมดละ ไปเดินเล่ขายดีกว่า โอ้ย ลอตเตอรี่ไหมคะ ลอตเตอรี่ไหมคะ ช่วยอุดหนุนคนตาบอดหน่อยค่ะ ลอตเตอรี่ไหมคะ ช่วยอุดหนุนคนพิการหน่อยค่ะ ลอตเตอรี่ไหมคะ ลอตเตอรี่ไหมคะช่วยอุดหนุนคนพิการตาบอดด้วยค่ะ ลอตเตอรี่ไหมคะ ช่วยอุดหนุนคนพิการตาบอดหน่อยค่ะ ลอตเตอรี่ไหมคะ คนหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย เหลืออยู่4 ใบ 5 โมงกว่าแล้ว เก็บไว้ขายต่อพรุ่งนี้ดีกว่า วันนี้ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ย ไปหาหมูกระทะกันดีกว่า ชุดพร้อมกลับบ้าน เดี๋ยวเอาของไปเก็บไว้ที่บ้านแล้วก็โทรชวนเพื่อนไปปาร์ตี้หมูกระทะดีกว่าหลายๆคนสนุกดีรีบไป
เฮ้ยนั่นมันคนขายล็อตเตอรี่ตาบอดนี่ ทำไมไม่ใส่แว่นอ่ะเดินป๋อเลย คุณ นี่คุณไม่ได้ตาบอดนี่ คุณหลอกผมเหรอหลอกลูกค้าคนอื่นด้วย ลอตเตอรี่ก็บวกราคาทำไมคุณทำอย่างนี้
ฉันแค่อยากขายของให้มันดีๆอ่ะคุณ แต่วิธีเนี้ยมันก็ได้ผลดีด้วยคุณ
นี่ทำผิดยังไม่รู้ตัวอีกเหรอฮะ ไปโรงพักกัน
เฮ้ย เดี๋ยวคุณปล่อยฉัน นี่คุณ ฉันขายลอตเตอรี่ได้ตั้งหลายบาท ฉันให้คุณหมดเลย เอาไป แต่อย่าเอาเรื่องฉันนะ
ทำผิดแล้วยังไม่สำนึกอีกนี่มาติดสินบนด้วยคนอย่างคุณอ่ะต้องโดนกฎหมายลงโทษไปโรงพักกัน ไปเลยไป
3 2 1 action
เฮ้ยมีคนขายลอตเตอรี่ด้วยอ่ะ เป็นผู้หญิงตาบอดด้วย อุดหนุนเขาสักหน่อยดีกว่าเขาจะได้มีเงินใช้ น้องๆมานี่หน่อยดิ
เขาจะเห็นไหมล่ะ เองก็ต้องเดินไปหาเขาดิ
อะไร
3 2 1 action
ปล่อยฉันก่อนคุณ นี่เดี๋ยว เมื่อกี้ เขาไม่ได้จับ
คนอย่างเธอต้องโดนกฎหมายลงโทษไปเลยไป
เอาของใหม่ของใหม่ของใหม่ เอาดีๆดิ
เอ้ยไม่
ฉันอยากแต่ตั้งเดินกัดหมายหนึ่งเติร์ด
เออ เออ